ต่อไปนี้เป็นการรีวิว ระบบไฟแต่งไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย LED ล้อมรอบโคมไฟ จะมีสเต็ปต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มแรกไฟเบรก เอาเบรกครับ อันนี้เมื่อเบรกนะครับ สว่างรอบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับไฟเบรก อ่าปล่อยเบรกครับ อันนี้ไฟเลี้ยวครับ อ้าวสว่างกระพริบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับไฟเลี้ยวในข้างที่เลี้ยวนะครับ อ่าปิดไฟเลี้ยวครับ อันนี้เปิดไฟครับ เมื่อเปิดไฟจะติดสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับไฟหรี่ เอ่อไฟเลี้ยวครับ แล้วพอเปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับไฟเลี้ยว เบรกครับ พอในขณะเปิดไฟเลี้ยวนั้น ถ้าเบรกไฟจะหยุดกระพริบแล้วก็สว่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าพอครับ อันนี้ก็เป็นสเต็ปต่างๆนะครับ มีเท่านี้นะครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ